สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะ เจอปัญหาปวดมือมากๆนะคะ จนกระทั่งนะคะ เราไม่สามารถที่จะขยับมือได้เลยนะคะ งอนิ้วอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งทุกคนเจอแน่ถ้าเกิดทำงานหนักนะคะ หรือเล่นเมาส์เป็นเวลานานรวมถึงนะคะเล่นมือถือเป็นเวลานานนะคะ วันนี้นุกเอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆ หยุดปวดนะคะ โดยไม่ใช้ยามาฝากกันอีกแล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมมือเราค่ะ แน่นอนต้องเตรียมแน่นอนนะคะ มือข้างที่เป็นเจ้าปัญหาค่ะ อย่างที่สองค่ะ ก็คือน้ำมันนะคะ อันนี้นะคะเป็นน้ำมันมหาจักรวิธีทำอยู่ใต้คลิปนี้นะคะทำเองได้ง่ายๆกันค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวธรรมดาได้ค่ะ อย่างที่สามนะคะ นั่นคือช้อนนะคะ ช้อนในลักษณะนี้จะต้องไม่มีคมนะคะ ลักษณะมันจะต้องเป็นมนๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมนี่นะคะ อุปกรณ์มีไม่เยอะนะคะ แล้วก็มีลักษณะมนๆอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้บาดเนื้อเรานะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะ เราจะต้องทามือเจ้าปัญหากันก่อนค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงมาถึงประมาณนี้นะคะ ฉีดน้ำมันให้ทั่วเลยนะคะ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ และใช้นะคะในส่วนของนี้ของช้อนนะคะ ตั้งแต่ข้อมือลงไปให้มาถึงนี่นะคะ เป็นการคลายกล้ามเนื้อนะคะ ประมาณ10 ครั้งค่ะ มันจะดังกึกกึกกึกเลยนะ ช้าๆนะคะแถมนะ 11 นะคะ เสร็จค่ะ อย่างที่2นะคะ ให้เอามาแค่ครึ่งหนึ่ง นี่มันจะมีเห็นข้อต่อไหม เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะ เอาแค่ครึ่งหนึ่งค่ะ ช้าๆนะเอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราก็ใช้ที่เดิมนี่แหละค่ะ เอามาประมาณแค่ครึ่งนี้นะ ของทุกนิ้วนะคะ นิ้วละ10 ครั้งค่ะ ทุกนิ้วนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราหงายมือขึ้นนะคะแล้วทำอย่างนี้นะคะ10 ครั้งนะคะ นะเฉพาะด้านนี้นะคะ เหมือนเขี่ยขึ้นนะคะ ประมาณ10 ครั้งนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะ ครบแล้วนะคะมาที่เน้นย้ำนะคะตรงหัวแม่โป้งนะคะก็อย่างนี้นะ ประมาณ10 รอบนะคะทำอย่างนี้นะคะ เป็นการออกกำลังกายบริหารนิ้วนะคะที่มีปัญหาทั้งหมดนะคะ อย่างนี้นะคะสั่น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 แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งนะคะ10 รอบค่ะ แล้วพยายามนะคะ ออกกำลังกายช่วงนี้ ทีนี้นะคะเราจะมาเริ่มนะคะในส่วนของเขาเรียกว่าตรงนี้นะมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะเราก็จะทำการนะคะ นวดนะคะโดยใช้ซ้อนเหมือนเดิมนะคะเราจะนวดตั้งแต่ด้านหน้าก่อนนะคะ ที่เราทาน้ำมันไว้นะ10 ครั้งค่ะ และบริหารค่ะ และเอาด้านนี้ต่อนะคะด้านนี้ก็ เพราะมันจะสัมพันธ์กันหมดนะคะเวลาเราปวดนะคะ นะคะแล้วก็ ขยับมือนิดนึงนะคะเราจะค่อยๆกำได้มากยิ่งขึ้นนะคะก็ลองไปทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนก็หวังว่าคลิปของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี